ตำรวจนะครับมาตั้งด่านโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับบนดอยนะครับชาวบ้านคือทนไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยมาคุยกันมาตกลงนะครับวันนี้
บอกเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมานะครับบอกให้โชว์บัตรก็ไม่กล้าโชว์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอปพลขึ้นมาตั้งด่านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใส่ชุดนอกเครื่องแบบนะครับ
ชาวบ้านนะครับวัยรุ่น มีคนแก่มีพ่อหลวงนะครับวันนี้มาคุยกัน คือไม่กล้าลงมานะครับถ้าบริสุทธิ์จริงก็น่าจะกล้าลงมานะครับแต่นี่ไม่ลงมาเลย
อันนี้ขึ้นมาแบบผิดกฎหมายชิบหายเลยไอ้เหี้ย
คือวันนี้ถ้าจะจับไปหมดก็ยอมนะครับไปทั้งหมดนะครับไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยครับวันนี้
กูจะบอกเลยว่า ซุมฮามันนี่ขึ้นมานี่หมาสีเมงเอ้ย
ฟังเลยนะ
หากินง่ายๆเนาะ ซุ่มหัวควยนี่
ก็ตามที่เราได้เรียกร้องกันเนาะ ก็ ทุกครั้งอ่ะ ตามโซนเนี้ยก็จะมีปัญหาอยู่ตลอด นะครับ ก็ตามที่ฟังชาวบ้านเยาวชนเรียกร้อง ก็คือ เขาอยากได้ ความชัดเจนว่า ทำไมถึงมาตั้งด่าน คือขึ้นมา สุ่มสี่สุ่มห้าหรือ มีการแจ้งอะไร ทางหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเขาคือ ชาวบ้านไม่เข้าใจด้วยนะครับ ก็เลย
สู้เรียกร้องเลยนะหาซิ
ก็เลยอยาก
ไม่เขาแจ้งไงเขาต้องมีใบอ่ะใช่ไหมอ่ะตำรวจต้องมีใบอ่ะ
ก็ ขอด้วย เพราะว่า ในฐานะ ผมเนาะ ตอนนี้เป็นเจ้าของพื้นที่ ผมไม่อยากให้มีปัญหา ผมไม่อยากให้มีปัญหาเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็ ถ้าเรา มีเรื่องอ้างใจเนี่ย เราไปพร้อมกันที่ สถานีก็ได้ คือไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นอยู่ที่นี้ไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่ผู้หลวง ผมถามนิดหนึ่งนะ ขอรายชื่อทุกคนได้ไหมคนที่มาวันนี้
ขอรายชื่อเลย เดี๋ยวไปสน
สนไหนระบุด้วยครับ
ขอรายชื่อเลย
แล้วก็ต้องมี เอาควยมาตั้งด้วยแล้วก็ต้องมีหัวหน้าด้วย
แค่ ประชาชนแค่อยากรู้ว่า
เอายังไงบอกเขาเลย ยาเสพติดแต่ตรวจฉี่เป็นสีม่วง จ่ายตังค์นิดหนึ่งเอาเก็บตังค์ปล่อยไป
ไปเลยทำไมไม่ทำอะไร เช็คที่ทันทีผมขับรถเร็วไหม เราก็เดือดร้อนเราก็ป่วยด้วยแกก็ต้องพบจะป่วยอะไรก็ขับรถอย่างเงี้ย
ตั้งด่านตรวจฉี่
ถ้ามีรายชื่อปปสทุกคนเราก็ปล่อยได้
ดังเดียวนี้จะสังเกตเรื่องนะ
ทั่วไปในที่ไม่มีป้ายทะเบียนก็โดน2,000แล้วอ่ะ เราเหี้ยอะไรเราอยู่เนี่ย
ขอแค่แสดงบัตรทุกคนแค่นั้นพอ
ขอแค่ดูบัตรครับขอแค่ดูบัตรแล้วก็ขอรายชื่อไว้
ขอแค่ดูบัตร ดูบัตรอย่างเดียว
ขอแสดงบัตรทุกคน
แสดงบัตรทุกคน ครับ แสดงบัตรทุกคน โชว์บัตรด้วย
คุณเอาออกจากรถเลยครับ
ออกมาออกมา ถ่ายให้ครบทุกคนถ่ายให้ครบทุกคน ออกมาถ่ายให้ครบทุกคน
ขอได้ไหมครับ เนี่ยที่เป็นประชาชนประชาชนนี่คุณเอาบัตรเลยนะครับ ที่ผมอะไม่ให้ ผมจะขอดู คุณยังไม่ให้ผมเลย
ในหน้าโชว์แค่สองคนอยู่และที่เหลือล่ะครับ
แชร์กันไปนะครับผม ตำรวจแบบนี้ไม่ไหว
เอากล้วยมาตั้งเนาะเอาอะไรมาตั้งพวกผมเนาะ
เอาคนมาตั้งด้วยแล้วก็บอกชาวบ้านเบาๆด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะโผล่มาเนี่ยผมก็ชกตายแม่ง